สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับเกมสุดสำคัญของทีมเรา ซึ่งมีโปรแกรมลงสนามในค่ำคืนวันนี้พบกับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่สนามวิลล่าปาร์ค ในตอนนี้ทีมของสตีเฟนเจอร์ราร์ดรั้งอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางพรีเมียร์ลีกและกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มสดสุดๆ หลังตลอด สาม เกมหลังสุดในลีก พวกเขาเก็บแต้มได้ถึง เจ็ด คะแนนและไร้พ่ายกันเลยทีเดียว ขณะที่ทางลิเวอร์พูลของเรานั้นต้องการ สาม คะแนนในเกมนัดนี้เป็นอย่างยิ่งเพื่อไล่บี้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปสำหรับการลุ้นแย่งแชมป์หลังสะดุดมาในเกมล่าสุดที่เจอกับทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ อย่างไรก็ตามทางไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงของทีมชาติอังกฤษก็ออกมาฟันธงลงมาเลยว่าผลการแข่งขันในเกมนี้จะลงเอยด้วยชัยชนะของทางลิเวอร์พูลในเกมที่แลกหมัดกันอย่างสนุก ฟอร์มการเล่นของแอสตันวิลล่านั้นสุดยอดมากเลยนะ โอเว่นกล่าว พวกเขาคว้าชัยชนะมาได้อย่างน่าประทับใจในเกมที่เจอกับทางเบิร์นลีย์ที่สนามเทิร์ฟมัวร์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ทางเบิร์นลีย์เองก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเหมือนกัน แต่การที่ทางวิลล่าบุกไปคว้าชัยชนะได้ถึงที่นั่นและยิงได้ถึง สาม ประตู มันก็แสดงให้เห็นเลยว่าแนวรุกของพวกเขานั้นอันตรายมากมายขนาดไหนผลงานของพวกเขามันก็เป็นตัวชี้วัดในตัวของมันเองอยู่แล้ว หากไม่นับทีมที่อยู่ใน หก อันดับแรกของตารางพรีเมียร์ลีก มันก็มีเพียงไม่กี่ทีมหรอกนะ ที่จะมีคุณภาพในแนวรุกทัดเทียมกับพวกเขาได้ แอสตันวิลล่าเป็นทีมที่มีตัวเลือกค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียว อันที่จริงแล้วลิเวอร์พูลเองก็เล่นไม่ได้แย่เลยนะ ในเกมเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้เพียงผลเสมอเท่านั้นพวกเขาคว้าชัยชนะมาแล้วมากมาย ดังนั้นมันจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีช่วงที่พวกเขาทำแต้มหล่นไปบ้าง ทว่าสำหรับลิเวอร์พูลเองก็ยังเป็นจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้ในทุกเกมที่เหลืออยู่ทั้งหมด และมาดูกันว่ามันจะพาพวกเขาไปอยู่ที่จุดไหนตอนสิ้นสุดฤดูกาล ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำแต้มหล่นในเกมนี้ และผมขอทำนายว่าลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะ สาม ประตูต่อหนึ่ง ไหนๆก็พูดพาดพิงมาถึงเกมกับทางแอสตันวิลล่าในค่ำคืนนี้กันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของทางสตีเฟนเจอราร์ดนายใหญ่จอมแท็กติกของพวกเขากันบ้างดีกว่า เมื่อเขาถือโอกาสที่กำลังจะเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลของทางเยอร์เกนคล็อปออกมากล่าวยกย่องทีมชุดนี้ของลิเวอร์พูลเลยว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลยทีเดียว ผมคิดว่าจากการที่เราได้ดูพวกเขาเล่นมาบางทีนี่อาจจะเป็นทีมลิเวอร์พูลที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วก็ได้นะเจอราร์ดกล่าว นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีทั้งความเร็วความกระตือรือร้นในการเล่นและสภาพจิตใจที่กล้าแกร่ง อย่างไรก็ตามการที่ผมพูดแบบนั้นผมไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ให้เกียรติหรือขาดซึ่งความเคารพต่อทีมของเราในอดีตที่ผ่านมาเพราะผมเองก็เติบโตขึ้นมาด้วยการดูพวกเขาเหล่านั้นลงเล่น ผมเห็นเรากวาดแชมป์ยุโรปผมเห็นทีมของเราคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศนี้และผมก็เติบโตขึ้นมาโดยมี ดี เอ็น เอ เหล่านั้นทั้งหมดของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้เลยล่ะ ผมตระหนักดีว่าลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยนักเตะระดับโลกมากมายรวมถึงผู้จัดการทีมและทีมต่างๆในอดีตที่ผ่านมาด้วยแต่การที่เราได้มาเห็นทีมชุดนี้กับตามันก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองที่แตกต่างออกไป นั่นเป็นเพราะว่าเกมฟุตบอลในสมัยนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะมันเน้นความเร็วกันมากขึ้นและต้องว่องไวมากกว่าเดิมนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นจากการเล่นฟุตบอลในสมัยก่อน ดังนั้นผมจึงขอย้ำคำเดิมที่ได้กล่าวไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าบางทีผมก็คิดว่าคุณกำลังได้เห็นและได้ดูทีมลิเวอร์พูลที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมาผมคิดเช่นนั้นอย่างแท้จริงเลยล่ะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเราคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เป็นที่จับจ้องของสื่อมากมายนัก แน่นอนว่าในตอนนี้ทุกสายตาต่างก็จับจ้องไปที่การพูดคุยสัญญาฉบับใหม่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์หรือแม้แต่ซาดิโอมาเน่และโรเบโตฟาเมโนที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกัน แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าทางอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนมิดฟิลด์เลือดผู้ดีของเราเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้แตกต่างกันเลยเมื่อเจ้าตัวก็เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ทว่าสถานการณ์ของเขาดูจะเลวร้ายเสียกว่าด้วยซ้ำหลังตกอันดับตัวเลือกในทีมของเยอร์เกนคล็อปและไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียวนับตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเป็นต้นมา นอกจากนี้ฟอร์มการเล่นของบรรดาแกนหลักสำคัญในแดนกลางไม่ว่าจะเป็นตีอาโก อาคันทารา นาบีเกอีตา และฟาบินโย ก็ทำให้มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาที่จะสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งภายในทีมได้ ขณะเดียวกันสโมสรก็ยังมีนักเตะดาวรุ่งอย่างเคอร์ติส โจนและฮาวิเอลเลียตที่พร้อมจะสอดแทรกขึ้นมาเป็นอนาคตของสโมสรอีกจึงทำให้ทางแชมเบอร์เลนแทบจะมองไม่เห็นทางที่เขาจะเติบโตขึ้นมากับทีมได้เลย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Mail สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าในตอนนี้แชมเบอร์เลนกำลังรู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาหลังสโมสรยังไม่ยอมยื่นสัญญาฉบับใหม่มาให้เจ้าตัวพิจารณา หากเรามาดูภาพรวมในการแข่งขันทั้งฤดูกาลนี้ก็จะพบว่าดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีเพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ เก้า นัดเท่านั้นจาก สามสิบห้า เกมที่ผ่านมาหรือคิดเป็นราว หนึ่งในสี่ เท่านั้น นั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลเริ่มมองถึงความเป็นไปได้ในการจะขายเขาออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงการที่จะเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลยหากรอให้ถึงช่วงหมดสัญญาหลังเคยมีบทเรียนมาแล้วกับทางจอร์จินิโอไวนาลดุม หลังจากฟังข่าวของคนที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะและความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง ในตอนนี้คนที่มีข่าวลือหนาหูมาเป็นลำดับต้นๆก็คือทางคัลวิน แรมซี่ย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของอาเบอร์ดีนเจ้าของฉายานิวชูอัลคันเซโรหลังกระแสข่าวเกี่ยวกับตัวเขาเริ่มเทมาในทิศทางเดียวกันหมด ตามการรายงานข่าวจากโกเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอราว สี่ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวนักเตะจากอาเบอร์ดีนมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เขาได้รับการคาดหมายว่าจะตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์และกลายมาเป็นแบ็กอัพในระยะยาวให้กับทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หลังจากเนโก้วิลเลียมเตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมไปแบบถาวร ทั้งนี้แรมซี่เพิ่งจะอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นแต่ได้โอกาสลงสนามให้กับอาเบอร์ดีนไปแล้วถึง สามสิบสาม นัดในฤดูกาลนี้ได้ฝากผลงานสุดยอดทำไป เก้า แอสซิสต์กับอีกหนึ่งประตูซึ่งความสามารถในการเล่นเกมรุกดังกล่าวนั้นเองที่ไปเข้าตาทางเจอร์เกนครอป ล่าสุดแม้แต่ทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูแรมซี่อยู่จริงและถึงกับส่งแมวมองไปตามเช็คฟอร์มการเล่นของเขามาแล้วหลายครั้งด้วย ลิเวอร์พูลได้ไปตามดูฟอร์มการเล่นของคาลวินฟิลลิปฟูลแบ็กของอาเบอร์ดีนระหว่างเกมที่เจอกับทางดันดียูไนเต็ดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งแล้วโรมาโนทวีต เขาได้รับการพิจารณาว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ระดับท็อปทั้งสำหรับปัจจุบันและอนาคตการพูดคุยเรื่องค่าตัวและสัญญาของเขากำลังดำเนินไปแต่ยังตกลงกันไม่ได้ทั้งหมด เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จากมุมมองของแจ็ค กรีลิชหลังเขาได้ออกมายอมรับเลยว่าลิเวอร์พูลเองก็ยังมีโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นมาคว้าแชมป์ได้ ผมเองรักมันเลยนะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจย้ายออกจากแอสตันวิลล่ามาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อให้ได้ลงเล่นในเกมใหญ่แบบนี้ และนั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการจะทำ กรีลิชกล่าว ผมอยากจะคว้าเหรียญแชมป์มาครองให้ได้ ดังนั้นมันทำให้ผมรู้สึกสนุกกับการแข่งขัน ผมเองต้องขอขอบคุณไปยังเพื่อนร่วมทีม ทีมงานสตาฟโค้ชและผู้จัดการทีมของผมด้วย พวกเขาเหล่านั้นทำให้ผมรู้สึกอบอุ่น นับตั้งแต่วันแรกที่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า เราทุกคนจะสามารถคว้าแชมป์บางอย่างร่วมกันได้ มันคงจะเป็นความรู้สึกที่สุดยอดไปเลย อย่างไรก็ตามทางลิเวอร์พูลเองก็เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่มาก และผมก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะสะดุดอีกแล้วหรอกนะ ผมคิดเช่นนั้นด้วยความสัตย์จริงเลย ดังนั้นสำหรับเราแล้วเราจะต้องเก็บให้ได้ทุกคะแนนในทุกเกมที่เหลืออยู่ แม้กระนั้นผมก็มองว่าพรีเมียร์ลีกคือการแข่งขันที่ดีที่สุดในโลกนี้แล้วนะ อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นในช่วงไม่กี่เกมสุดท้ายเหล่านี้ ฉะนั้นแล้วเราต้องรักษาความแข็งแกร่งของเราเอาไว้ เราจะผ่อนคันเร่งลงไม่ได้ เรายังคงมีเกมยากอีกสามนัดที่รอเราอยู่ และเราต้องเก็บคะแนนมาให้ได้สูงสุดเท่านั้น หากหวังที่จะคว้าแชมป์มาครอง หากเราทำไม่สำเร็จมันจะเป็นโอกาสของลิเวอร์พูล แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ